บุคลากรกศน.จากส่วนกลางและส่วนภูมิภาค ร่วมฝึกอบรม วิชาผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง ณ ค่ายลูกเสือตาม่องล่าย จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นายสุรพงษ์จำจด รองเลขาธิการกศน.เป็นประธานในพิธีการฝึกอบรมบุคลากรทางการลูกเสือ วิชาผู้กำกับลูกเสือวิสามัญขั้นความรู้ชั้นสูง R A.T.C รุ่นที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระหว่างวันที่ สองถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำหรับการอบรมดังกล่าว เป็นหลักสูตรที่ช่วยพัฒนาทั้งร่างกาย จิตใจ และศีลธรรม ให้เป็นพลเมืองที่ดี มีความรับผิดชอบ ช่วยสร้างสรรค์สังคมไทยให้สงบสุข สร้างระเบียบวินัย มีความสามัคคีในหมู่คณะ อีกทั้งผู้เข้ารับการอบรม จะได้นำกระบวนการและวิธีการลูกเสือมาปรับใช้ในการทำงาน และการดำรงชีวิตประจำวัน
กิจการลูกเสือนะถือว่าเป็นกิจการของประเทศไทยเรามานานแล้ว ตั้งแต่สมัยล้นเกล้ารัชกาลที่หก ซึ่งผ่านมาแล้วประมาณร้อยปี เป็นกิจกรรมที่สำคัญ แล้วก็มีความมั่นใจว่าเป็นกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมไทยเป็นอย่างยิ่ง นะครับกศน.ก็เห็นความสำคัญของกิจการลูกเสือเป็นอย่างมากนะครับท่านเลขาธิการก็ได้กรุณามอบหมาย นโยบายนี้ให้กับพี่น้องกศน.ทั้งประเทศ ก็คิดว่าเราจะนำกิจการลูกเสือเนี่ยนะครับนำสู่การเรียนของกศน.โดยเฉพาะในส่วนของการพัฒนากิจกรรมผู้เรียน ก็ให้ทางทุกสถานศึกษาทุกอำเภอนะครับได้นำกิจการลูกเสือนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรในการที่จะจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยตั้งเป็นลักษณะของชมรมลูกเสือ แล้วก็เป็นวิชาสำหรับการฝึกปฏิบัติของนักศึกษา แล้วก็มอบนโยบายให้ทุกสถานศึกษาเนี่ย ได้ตั้งกองลูกเสือขึ้นมาในสถานศึกษา เพื่อจะนำอุดมการณ์ลูกเสือนั้นไปสู่นักศึกษาไปสู่ประชาชน อันจะนำไปสู่การรวมตัวกันเพื่อจะไปเป็นประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์ให้กับสังคมไทย
ก็ส่วนมากเราจะใช้หลักสูตรของคณะลูกเสือแห่งชาติในการฝึกอบรมนะฮะ แต่วิธีการของลูกเสือ กศนเนี่ยบางอย่างอาจจะแตกต่างไปกับลูกเสือทั่วๆไปอย่าง บ้างนะครับเพราะว่าลูกเสือ กศนเราเนี่ยเรามีแนวทางในการฝึกอบรมเนี่ย ที่ที่เด็กที่มาเข้าเรียนหรือเข้ารับการฝึกในนักศึกษาของกศนเนี่ย มันเป็นเด็กนอกระบบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการต่างๆให้เข้าให้เข้ากับกศน แต่ยังยึดหลักของคณะลูกเสือแห่งชาติทั้งหมดนะฮะครับผม แต่ในบางเพียงแต่เป็นบางบางเรื่องบางวิชาแค่นั้นเองครับผม ก็ถ้าปูพื้นฐานเราก็จะต้องในเรื่องของคำบรรยายและกฎของลูกเสือเราถือว่าเป็นเป็นหัวใจหลักนะฮะ สาระสำคัญของการลูกเสือแล้วก็จุดมุ่งหมายและวิธีการของลูกเสือวิสามัญเนี่ยถือว่าสำคัญ เพราะลูกเสือวิสามัญเนี่ยเราจะเอาเด็กโตนะครับพวกคนวัยหนุ่มมาฝึกอบรมคนวัยเนี้ยก็มี มีมีความเสี่ยงในเรื่องของ สภาวะสังคมนะครับเราก็เลยใช้วิธีการต่างๆเนี่ย แล้วก็หลักสูตรของลูกเสือเข้ามา มามาฝึกอบรมให้พวกเขาครับ
พี่น้องกศนทั้งประเทศนั้นเนี่ยเรามีนักศึกษาอยู่ประมาณล้านกว่าคน นะครับถ้าทุกคนเป็นลูกเสือทั้งหมดเนี่ยนะครับก็จะเป็นพลังที่สำคัญอย่างยิ่งก็คิดว่าลูกเสือ กศนนั้นจะมีโอกาสได้ช่วยสังคมไทยช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคีแล้วก็ออกไปเป็นประโยชน์ให้กับสังคมไทยอันจะทำให้นะครับกิจการลูกเสือนั้นได้มีการแพร่หลายแล้วก็คนไทยนั้นได้มีโอกาสช่วยเหลือซึ่งกันและกันก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะครับที่ทางกศน นะครับพร้อมที่จะสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับ
น้ำเสียงที่เปล่งออกมาด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจบ่งบอกให้รู้ว่านับจากนี้ไปการลอดซุ้มปากเสือจะต้องปฏิบัติตามกฎของลูกเสืออย่างเคร่งครัดณค่ายลูกเสือตาม่องล่ายแห่งนี้
กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้
ดังๆเห็นอะไรตะโกนดังๆ
ระเบียบวินัยสามัคคีตรงเวลาไม่ กฎของลูกเสือคือกฎของค่ายนี้ค่ะ
ระเบียบวินัยสามัคคีต้องเวลาไม่บอล โอ้สุดท้ายคือไม่บอลนี่นะ
เมื่อเปิดกองลูกเสือ ลูกเสือ กศน ที่ได้รับการอบรมจะได้เรียนรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติจากฐานการเรียนรู้ต่างๆตั้งแต่ฐานเครื่องมือและอุปกรณ์การอยู่ค่าย พร้อมที่จะใช้อุปกรณ์ต่างๆอย่างถูกต้องตรงตามประเภทการใช้งาน
นำไปขอบอกนะครับว่าต้องเป็นอุปกรณ์ที่พร้อมใช้ นะเวลาขนย้ายขนย้ายไงถึงจะปลอดภัย
ฐานการเรียนรู้เรื่องเต็นท์ที่มีรูปแบบแตกต่างกันออกไป รวมถึงได้ศึกษาสภาพพื้นที่ในการกางเต็นท์ว่าควรจะมีทิศทางการกางเต็นท์อย่างไร
กางเต็นท์เราพยายามกาง อยู่กลางๆส่วนมากแล้วเขาจะไม่ให้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่
ฐานครัวและอุปกรณ์เครื่องครัวลูกเสือจะต้องสามารถจัดเก็บอุปกรณ์ระหว่างการอยู่ค่ายพักแรมอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย
เห็นไหมคะข้างล่างเนี่ยกระทะทำไมมันถึงดำอันไหนจะทำความสะอาดได้ง่ายกว่า ป้องกันป้องกันดีกว่าดีกว่า มา
การทำเตาประกอบอาหารในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่เตาหลุม เตาลอย ที่มีลักษณะการใช้งานแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่
เตากันยอหรือเตาแล้ว เป็นแผงกันลมไว้ ทรายโรยเอารองพื้นใบไม้สด ลง
ฐานสุขาภิบาลก็จะเป็นอีกหนึ่งฐานที่ทำให้เรียนรู้ถึงสุขอนามัยการอยู่ค่ายพักแรมร่วมกันของคนจำนวนมาก ที่จะต้องมีการจัดการที่ดีด้วย
ในส่วนของสำนักงานกศนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ดำเนินการอบรมบุคลากรซึ่งเป็นทั้งครูและพนักงานครูสรชต่างๆในจังหวัดเพื่อให้มีความรู้ในเรื่องของลูกเสือเพื่อที่จะใช้ในการดำเนินการในการจัดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาผู้เรียนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสังคมไทยที่เป็นอยู่เวลานี้นะครับซึ่งมีความ ความคิดที่แตกต่างกันทำให้เกิดปัญหาต่างๆที่ตามมาเยอะแยะไปหมดนะครับเลยมีความเห็นว่าถ้าเราใช้กระบวนการของลูกเสือเข้ามาในการอบรม นักศึกษาของเราที่ ดำเนินการที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆโดยให้ครูเหล่านี้ที่เข้ารับการอบรมและผ่านการอบรมเอาความรู้ที่ใช้ ไปในการพัฒนานักนักศึกษาต่างๆที่อยู่ตามพื้นที่เพื่อให้เขาได้มีวินัยมีความรักความสามัคคีและ ได้ทำประโยชน์ ในสังคมได้มากขึ้นกว่านี้นะครับ นอกจากตรงนี้นะครับเราก็เห็นว่า นักศึกษาที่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 เป็นส่วนหนึ่งของผลผลิตของเราเขาก็จะได้นำความรู้ไปใช้ในงานต่างๆทั้งในชีวิตส่วนตัวแล้วก็ ในส่วนที่จะขยายต่อไปในอนาคตในพื้นที่ที่บ้านของเขาเองอันนี้ก็จะเป็นความคาดหวังของผม ในส่วนสุดท้าย ผู้ที่ เข้ารับอบรมครั้งนี้เราจะให้ไปจัดตั้งกองลูกเสือทุกทุกตำบล เราเชื่อว่าการมีกองลูกเสืออยู่ทุกตำบลก็จะทำให้เราสามารถจะจัดการอะไรต่างๆได้ครบถ้วนในในพื้นที่ต่างๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็คิดว่าจะมีกองเกิดขึ้นพร้อมกันหมดทุกตำบลภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ
วิชาลูกเสือเป็นวิชาที่มุ่งเน้นความจริงใจ ความสุภาพอ่อนโยน เป็นผู้ที่มีมารยาทดี การเชื่อฟัง อ่อนน้อมถ่อมตน อยู่ในโอวาท ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน รู้รักสามัคคี ตลอดจนความมัธยัสถ์ ที่จะต้องใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด ซึ่งหากนำเรื่องทั้งหมดมาปรับใช้กับกระบวนการเรียนการสอนแล้วนั้น ผู้เรียนจะเป็นผู้เรียนทั้งเก่ง ทั้งดี และมีความสุข ณัฐวุฒิ วากดวนถ่ายภาพ ปุณธนิตาวากดวน รายงาน